สรุปว่าหลงครับอะไรเนี่ยแบทแมนหลงเฉยมาตรงนี้แล้วก็หลงมันใกล้ๆแลยฮะแต่มาผิดทางอะไรของเขานี่แหละครับ ขับอย่างนี้รู้สึกเ,เกมชื่อโรเคตของอ้าวเฮ้ยโดนตัวขุดฮะคือข,ขับในท่อนะะี่นะฮะแล้วแบบไต่กำแพงเห <laughs> มือนเกมโรเคตของเทนเนอร์เลยฮะ,ะอ่า <c oughs> จะบอกนะว่าน,นี่คือบอส <laughs> ผมไปดีกว่าเหมือนกับยิงแล้วไม่มีผลฮะ <h> โหมีระเบิดติดเต็มเลย <h> เอาง่ายๆง่ายๆคือเราต้องขับ Master <muchess> Bruce, there's no way out. I believe the exit from those tunnels is being remotely controlled by the Arkham Knight. Then I have to fight him. Sir, <muchess> sure. the Batmobile's armor and weaponry are no match for that vehicle. <muchess> <muchess> but I am. I'll find a way. <muchess> <muchess> อาเฟกก็บอกว่าแต่รถเนี่ยมันเทียบกับของอคาคัมไนแล้วเนี่ยสู้ไม่ได้เลยนะแต่ดันแมนก็บอกว่าแต่ฉันน่ะสู้ได้นะนะฮะเราก็ต้องสู้ฮะเราคงต้องขับให้มันไปโดนกับระเบิดเอาเาพื่อเพื่อมีใบพัดเ้วยเออ อ,อ้เฮ้ยลงมาก่อนนี่น้ำเบรกทันมันตามมาไหมเนี่ยมันอยู่ไหนเนี่ยอ๋อวันนี้จะมีบอกระยะไกลนะแถวนี้เราหมุน ว้า <Whoa. laughs> มาตามมารูนี่แล้วกัน

ในอาค,คัมไนก็แบบว่าต้องตายคืนนี้นา่าจะนั่นไงสาม,มาเ <c oughs> ออเฮ้เฮ้เกือบไม่ทันตยานนตยานะตยานนตยานะบอกบ่ประเด็กหมดเลย

หาอยู่เหมือนกันฉันจะดู้นี่มามานี่มานี่มานี่เร็วเร็วเร็วเวคันก็ใหญ่จะตามมาเร็วจริง เรียบร้อยหมดแล้วมันต้องหมดสีเพราะมันไม่มีระเบิดแล้วเนี่ยโอเคเอาเฟดปลดล็องให้แล้วครับ ngay lên môi trường này là nha tay, ai ai ngon ai vượt một hai bẹp được vượt lại. bẹp แง่แง่ต้องยอมให้แบตโมบิลโดนทำลายแล้วเราก็ออกมาจากรถแล้วเราก็ขึ้นไปยิงเพื่อนหนีเข้าไปอ่าเื่ลถูกแล้วลาก่อนแบตโมบิลเราจะคิดถึงนาย ốm oh. là sao Me out again. Yeah, you shouldn't have come back. Oh. Thanks for the advice. You're trying to be funny. <laughs> hey, everybody, I think he's trying to be funny. <laughs> so, you still want to be funny? You can't hurt me. You know that, right? can do whatever I want. Nobody's watching. It's just you and all of us. You don't even know what's going on, do you? Oh. Hmm. เ้ยกดลำบากไอ้น,นี่มันฟันเร็ว Come out here, batman We need to get here quickly. Turn around. Who are you? You really have no idea. Do you, Bruce? Oh, Jason. And you're but you're dead. Let's not fall out here, Bats. I might have told you a teeny, tiny little lie. But come on! Look at the boy! You did good. We did good! You should be proud! What's the matter? Lost for words? I expected more. I'm hurt. Joker sent me the film. I saw him kill you. Don't you dare lie to me! How long did you wait before replacing me, huh? A month? A week? I trusted you! And you just left me to die! That's not what happened! You always told me, Bruce. Focus on what I want to achieve, and it'll happen. You wanna know what I want now, I want you dead! You can't hide from me! I will hunt you down! Jason's taken a snip need get Take sniping position. close. surprise. to need get I him by ก็ไม่รู้ว่าเจฟจอนกับล็อกสเตดี้นี่โกหกเราป่ะฮะเพราะว่าตอนแรกบอกว่าอาคัมไนเนี่ยเป็นตัวละครที่สร้างจากสร้างเฉพาะขึ้นมาในเกมนะฮะแต่กลับกลายเป็นว่ากลายเป็นเจสันทอนนะครับโรบินคนที่สองที่มีอยู่ในคอมิกส์อยู่แล้วนะฮะแต่ว่าอาจจะหมายถึงไอเดนิตี้ของแกก็ได้ครับคือ ตำแหน่งของแกนะครับคือในการ์ตูนอ่ะแกต้องโผล่มาเป็นอาจจะตายอ่ะต้องโผล่มาเป็นเลฮูดนะฮะแต่ในเกมก็เปลี่ยนเป็นอาคัมไนทอาจจะหมายถึงอเดนิตี้ใหม่ของแกนะฮะแม่พอเอาหูข้างขาวออกแม่หมวกเป็นสีแดงเลยครับแกเป็นเลฮูดเลย ต้องกำจัดลูกกระจกก่อนนะครับ Thank you. I'll wake. Not this time. Slowly, slowly, I can see You had so many chances no. to kill him. It's your. Joker got to you. I know what it's like. Don't pretend to understand You'll die in there. In pain. Oh oh. I learned how to take a little bit a hand that might I learned from the <laughs> <laughs> But you can't hurt. Nancy. Optic deflection arm! Your sensors won't work. Use your eyes, Batman. You remember how. Make a move, Batman. Guys okay? Anything? Nothing. Me neither. ไปไหนกันหมดไอกี่ตัวเนี่ยเหลืออยุสี่ตัว มาสิจ้ามาสิจ้าเหลือกี่ตัวเหลือสามตัวหายอะไรกันหมด hey, <c oughs> เอาเสียงสั่งได้ไหมเนี่ย ได้ด้วยเรียบร้อยเดี๋ยวอาคำไหนตัวเดียวแล้วครับไดๆๆๆๆีไโดนอยู่ I don't need that. Do not know what's up? Stand down, Robin. Don't call me that! It's not who I am! ตรงนี้ผมต้องทำไงเนี่ย you. You no มันจะไม่มีทหารนะฮะแต่ต้องไอเนี่ยมีป้อมปืนเอาไงละ มีตัวเจเนเรเตอร์อยู่โอเค That's a bad idea uh, nah, ต oh ัดยังไงไม่ดับเลยอ๋อมันเอาไว้ช็อตทหารโอ้โห Now you're gonna fail Gotham the same way. Joker made me hate you. you let him do it. ไปถนนที่ที่เจสันโดนมันจะมาเฮ้ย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 น่ารำคาญจริงโดรน n g for me how long before you gave up you're robin jason you're not what he made you To me. Oh. You did this to me. I'm sorry. You left me to rot in that abandoned wing of Arkham for over a year with him. It's not too late. We can fix this. Together. Alfred, it's. I found Jason. Excuse me, sir. I, I must have misheard you. For a moment, I thought you said that you'd found Master Todd. You heard right. My God, is he alright? No. No, he's not. Hmm. Hi to what? That man, Oh, guess that's the end of the Arkham night. He chose the name himself, you know. <laughs> Bless him. We're better to drive a man crazy than?